คุณเป็นผู้ขายคนหนึ่งใน Shopee หรือเปล่าคะ แล้วก็คุณเคยได้ยินคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ SPayLater กับ Special SPayLater แล้วก็สงสัยว่าไอ้สองอย่างเนี้ยมันต่างกันยังไง โปรแกรม SPayLater ดอกเบี้ยผู้ซื้อที่สมัครใช้บริการ SPayLater อัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามข้อตกลงนะคะ ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ให้บริการ SPayLater ในขณะที่โปรแกรม Special SPayLater ผู้ซื้อมีอัตราดอกเบี้ย 0% ในฝั่งผู้ขายถ้าผู้ซื้อผ่อนมานะคะ 1-2 เดือน ก็จะเสียค่าธรรมเนียม 3.21 เท่ากับค่าธรรมเนียมช่องทางอื่นๆ ถ้าผู้ซื้อผ่อน 3 เดือน ผู้ขายเสียค่าธรรมเนียม 4.28 ผู้ซื้อผ่อน 5 เดือน เสียค่าธรรมเนียม 5.89 ผู้ซื้อผ่อน 12 เดือน เสียค่าธรรมเนียม 6.42 ทั้งผู้ขายสามารถเลือกได้ว่าจะเปิดแบบ 3 5 หรือ 10 โบนัสค่ะ เสียค่าธรรมเนียมของยอดเงินที่ผู้ซื้อชำระบวกค่าขนส่ง บวกด้วยค่าส่วนลดของที่ Shopee support ให้ ไม่รวมส่วนลดที่ร้านค้ารับผิดชอบค่ะ